ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Pum Rider th นะครับ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 นะครับ มีนานะครับ ตอนนี้ปุ้มอยู่ตรงข้ามซีคอนสแควร์นะครับ กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ศูนย์อบรมขับขี่ปลอดภัยของ Honda นะครับ ย่านรามคำแหงนะครับ ถามว่าไปทำไมนะครับ ก็วันนี้นะครับ ปุ้มมีนัดกับทางกลุ่มของ HONDA LEAD นะครับ แล้วก็ น้องแบงค์นะครับ ซึ่งเป็นแอดมินกลุ่มของทางHONDA LEAD ของปุ้มนะครับนะฮะวันนี้นะครับปุ้มจะมีรีวิวนะครับ การอบรมขับขี่ปลอดภัยของศูนย์ Honda นะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ เวลา 7:20 น.ปุ้มเพิ่งออกจากบ้านนะครับ ก็นัดกัน 8 โมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าปุ้มไปทันไหมนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆในกลุ่ม HONDA LEAD ของเรานะครับ มาทั้งหมดกี่คันนะครับ เดี๋ยวไปตามดูกันนะครับ ครับไปกันเลยครับ ครับก็ก่อนไปอบรมนะครับ ปุ้มก็มาแวะเติมลมยางนะครับ ให้ได้ตามค่านะครับของลมยางนะครับ เพื่อในการใช้ในการขับขี่ ในการอบรมนะครับ อยู่ตรงแยกลำสาลีแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงศูนย์ฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัยของทาง Honda แล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวันนี้แยกลำสาลีก็ แปลกตาไปเยอะนะครับ ก็ตอนนี้ปุ้มมาอยู่ที่หน้าศูนย์ฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัย Honda นะครับ Honda Safety Driving Center นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเข้าไปเจอเพื่อนๆข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวตามกันไปนะครับว่าเพื่อนๆเรานะครับ มีรถอะไรบ้างนะครับ นอกจาก HONDA LEAD นะครับ เดี๋ยวตามกันไปครับ ปุ้มอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัยของทาง Honda นะครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวแพนให้ดู นี่ครับ <laughs> อันนี้ครับเพื่อนๆที่มาฝึกอบรมนะครับ อันนี้ใครครับใครครับ
ไอแมนทราเวลครับพี่
ไอแมนทเวลนะครับ มาด้วยวันนี้มาด้วย โอ้ย ไม่ได้เจอกันนานอ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
ไม่บอกให้เอาแมวใหญ่มาเลี้ยงสักตัวไง
เออทำไมไม่เลี้ยงอะเลี้ยงมา ไม่ชอบเหรอ
เดี๋ยวไม่มีเวลาไปเที่ยว
อ๋อกลัวห่วงมันใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องดูแล คิดถึง Pum Rider นะ
เออคิดถึงครับนี่ก็คิดถึงเหมือนกันแต่ไม่มาสักทีเนี่ยบอกจะมาไม่มาพี่แอมดูดิ โอ้แล้วบอกคิดถึง
เดี๋ยวเจอกันนะพี่เดี๋ยวผมจะพาพี่แอมไปบุกบ้าน
ได้มาเลยครับ ยินดีต้อนรับ
โอเคครับพี่
<laughs> เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า HONDA LEAD มากี่คันนะครับวันนี้ นะครับ มี HONDA LEAD มี Forza มา1คันนะครับHONDA LEAD ตอนนี้ก็ได้10คันแล้วครับรวม Forza ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเรานะครับ นี่ก็พี่เอนะครับแล้วก็เพื่อนๆจำได้ครับคลิปเสาชิงช้า
และพญาเดินธง
<laughs> และพญาเดินธงนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเรานะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่า ขั้นตอนการอบรมขับขี่ปลอดภัยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขอมอบของรางวัลนะครับสำหรับคนที่คิดชื่อกลุ่มให้นะครับไปใหม่ครับนะครับเป็นทางการนะครับชื่อ
พี่เอครับ
ครับพี่เอนะครับยังจำกันได้นะครับเพราะพี่เอก็ไปที่เสาชิงช้าด้วยอันนี้ให้น้องแบงค์นะครับแอดมินกลุ่มนะครับเป็นคนมอบให้นะครับของรางวัลเป็นอะไรครับน้องแบงค์
เป็นชุดทำความสะอาดรถครับ
อ๋อชุดทำความสะอาดนะครับ
ใช่มีล้างมีเคลือบ
โอเคมีล้างมีเคลือบเสร็จสับอันนี้ก็เป็นอภินันทนาการจากพวกแอดมินนะครับมอบให้ ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะขึ้นไปห้องอบรมนะครับรอบเช้านะครับ ขั้นตอนนะครับก็จะเป็นการอบรม นะครับผ่าน เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันผมก็เรียกไม่ถูก เดี๋ยวกำลังพาเดินไปห้องอบรมนะครับ ห้องอบรมรถจักรยานยนต์2นะครับ มาทำอะไรกันครับเนี่ย ทำอะไรกัน ทำไม คนเยอะมากเลยครับตอนนี้ <laughs> รอบ private ครับรอบ private นั่งแถวละคนก็ได้นะครับ <laughs>
แย่ง20 คนก็ไม่
แบงค์ครับเช้านี้เราทำอะไรก่อนครับ
อบรม ทฤษฎีครับ
อ๋อทฤษฎีก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวค่อยปฏิบัติในสนาม
โอเค ครับอันนี้ก็เพื่อนๆเรานะครับเยอะมากครับ
อาจารย์มาแล้วครับ
มีอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
หรือหญิงต่างก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมท้องถนน รถจักรยานยนต์หลากหลายรุ่น หลากหลายรูปแบบการใช้งานต้องการการดูแลเพื่อให้พร้อมใช้งานได้อย่างปลอดภัย สภาพแวดล้อมมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการขับขี่และการวางแผนการเดินทาง
ก็ตอนนี้นะครับอบรมข้างบนเสร็จแล้วนะครับแล้วเราจะไปไหนต่อครับ
ไปแต่งตัวครับ
ครับผม
ก่อนที่จะลงสนามกัน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันครับ ก็จะมีห้องแต่งตัวนะครับแยกชายหญิงให้นะครับก็ ไปแต่งตัวนะครับใส่ชุดบอดี้การ์ด กันนะครับนี่ครับห้องแต่งตัวแยกชายหญิงนะครับ อยู่น้ำก็กินน้ำครับ ถามคำถามเดียวกันทำอะไรครับแบงค์
ใส่ safety ครับ
อ๋อใส่ safety นะครับ แบงค์บอกเบื่อว่ะมีช่องสองช่องเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ ใส่ไงอะใส่ถุงเลยพี่
อันนี้ เป็นกาด
ใช่ครับ
อ้าว
หลังกับกาดอก
อันนี้แบงค์ครับอันนี้พี่ปุ้มนะครับ อันนี้ เรามาดูเพื่อนๆแต่งตัวนะครับ เรามาเลือกอุปกรณ์เซนซิ่งกัน เจ๊จ้า <laughs> บรรยากาศนะครับอันนี้น้องเรดี้คนเดียวของเรานะครับ เรดี้เรดี้ คนเดียวเลยครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นยังไง <laughs> อันนี้ครั้งแรกป่ะครับ ครั้งแรกนะครับ น้องอะไรครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่นัทครับ
อ๋อคุณนัทนะครับโอเค
นี่ซื้อข้าว
อันนี้พี่แอมครับ
เองใช่ไหม
ครับ
ข้าวเขาทานในครัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ได้บอกให้เขาเอาอะไรพิเศษไหม
มีอะไรพิเศษป่ะข้าว
ต่างคนต่างซื้อกินใช่ไหม
ต่างคนต่างซื้อกิน
โอเคได้บอกเขาเตรียมอาหารไว้ให้นะ
ใช่ครับ ได้ครับ
โรงอาหารนะมีเนื้อด้วยมีอะไรมีหมดเลยค่ะครับผม
ครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณมากครับคุณป้า
น้ำเป๊ปซี่มีนะคะ
ได้ครับ หมวกเอามาเองนะครับ <laughs> นี่พี่ต่ายเขาเช่ารถนะครับ วันนี้เนื่องจาก น้องรีดเรานะครับ ไปประสบ อุบัติเหตุนิดหน่อย
500 บาทต่อหนึ่งคอร์ส
ถ้าเช่ารถเองนะครับคันเล็กอย่างนี้ก็คันละ500ครับผม ได้ครับผมครับ
ใส่อุปกรณ์เสร็จเอาแนะนำตรวจเช็ครถก่อนใช้ทุกครั้ง 4 จุดผมบอกคร่าวๆไปแล้ว ท่องจำง่ายๆน้ำมันเบรกยางไฟ น้ำมันคืออะไร ครูต้นครับอันเลย โต้งครูโต้ง ครูโต้งนะครับ อันนี้ ตบมือต้อนรับครูโต้งหน่อยตบมือต้อนรับครูโต้งหน่อยครับขอบคุณครับ
ให้สังเกตคร่าวๆที่เกจน้ำมันเรานะครับแต่ถ้าเป็นพวกรถสปอร์ตให้เปิดฝาถัง แล้วเขย่าฟังเสียงนะครับใช้เขย่าฟังเสียง กะปริมาณในการเดินทางให้พอเหมาะนะครับ หรือถ้าเป็นลีด
ลีดถังน้ำมันเขาอยู่ด้านหน้าหรือใต้เบาะ
ด้านหน้า
ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าจากท้าย PCX นะครับมันจะมองในถังไม่ได้
มองไม่เห็น
ก็ใช้คำนวณเอาที่เกเอานะครับ
ครับ
ขึ้นเกก็จะลีดรู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ6ครึ่งหนึ่งก็จะประมาณ 3
6 ขีด 6 ขีด
ขีดอ่ะจะอยู่ประมาณ3 ถึง 4 ลิตร นะครับง่ายๆ
นะครับหลักๆเลยรถที่เราใช้ลีด125ดูจากเกเป็นหลัก
ใช้เกเป็นหลักครับแต่ถ้าสปอร์ตเราสามารถเปิดดูในถังได้จะชัวร์กว่า
เนาะ ครับ อ่ะอย่างที่สองครับครูโต้ง
อย่างที่สอง ยาง
ครับ
นะครับวิธีตรวจเช็ค ใช้วิธี นั่งด้านหน้านะครับ
ลองดูเห็นไหมฮะ เอียงนิดนึงก็ได้เอียงนิดนึงอย่างนี้ นี่
เห็นนะ
นะฮะ
ใช้วิธีการกดหน้ายาง เพื่อตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ส่วนลีดมันไม่มีกุญแจหาวัสดุอะไรก็ได้ที่แข็งนะครับจิ้มหน้ายาง หรือใช้เล็บเราก็ได้จิกลงไป ถ้ามันมีรอยยุบ ตามรอยเล็บเราแสดงว่าเนื้อยางยังไม่แข็ง ก็ ยังสามารถใช้งานได้ใช้อีกอย่างหนึ่งรถทุกคัน มันจะมี สะพานยาง มิชลินมันมองยาก นี่นะครับนี่ร่องสะพานยาง
สะพานยาง
ถ้าถึง ขอบยางตรงเนี้ยถึง ร่องด้านในเสมอกับร่องด้านในนั่นคือหน้าดอกยางหมดแล้วนะครับ ควรจะเปลี่ยน
นะครับ
ด้านหลังเหมือนกันด้านหลังเช็คเหมือนกันนะครับหน้าหลัง
อย่างที่สองเนอะยางเนอะมีเอางี้ตะกี้เรารู้วิธีตรวจเช็คแล้วมีใครเช็คลมยางแบบนี้มั่งบีบแบบเนี้ย
อย่าบีบแก้มนะ
ไม่มีนะ
อย่าบีบแก้มนะต้องบีบกดหน้ายางลงไป
<laughs> ถูกต้อง เข้า ใจถูกต้องนะทีนี้ เสริมหน่อยว่าแรงดันลมยางมาตรฐานรู้ไหมฮะว่าต้องเติมเท่าไหร่หน้าหลัง
25 กับ 33 25 กับ 33 ของลีด
ผมไม่รู้หรอกแต่ที่รถมันมีบอก
มันมีเบาะปีกจะอยู่ด้านหน้า ไอ้อยู่ใต้เบาะ
อยู่ใต้เบาะอยู่ใต้เบาะนะเปิดใต้เบาะขึ้นมามันมีสติกเกอร์แปะอยู่ทุกท่านทราบเนาะโอเคยอดเยี่ยมอ่ะตรวจเช็ครถอย่างที่3ครับคุณโต้ง
อย่างที่สามคือเบรกง่ายๆเลยครับ นำรถลงนะครับ เช็คเบรกหน้าให้กำเบรกหน้าแล้วใช้วิธีการ ยัน ถ้าเบรกเริ่มหมดหรือสึกจะมีเสียงและ หน้ามันจะถลายไปนิดนึง นะครับล้อหลังเช่นกันใช้วิธีกำ แล้วก็โยกนะครับถ้าเบรกดีรถจะไม่ไปไหน แต่ถ้าเริ่มหมดมันจะมีเสียงเอี๊ยดแล้วรถจะถลายนิดนึงนะครับ แล้วก็วิธีเช็คถ้าเป็นรถดิสเบรก
อยู่ที่ท่าทางการขึ้นรถอยู่นะ ตั้งรถให้ตรง เตะขาตั้ง ก่อนขึ้นมองหลัง มองข้างหลังก่อนโอ้ยมันมีคนหรือเปล่ามันมีอะไรอยู่แถวนี้เปล่าอ่ะขึ้นครับ อ้าว พี่ดูหลังแต่พี่ไม่เห็นความปลอดภัยเลยถูกไหม ที่ให้ผมบอกว่าให้มองหลังเนี่ยมันต้องเช็ค เอ้ยอย่างเคสอย่างเงี้ยถ้าเรามากับแฟนนะกลับบ้านมีปัญหาแน่นอนถูกไหม อีกส่วนหนึ่งคืออะไรมอเตอร์ไซค์เราขี่ชิดเลนซ้ายเวลาเราจอดรถเราจอดฝั่งซ้าย รถมันวิ่งมาฝั่งเนี้ยฮะ มันอันตรายจังหวะที่เราจะขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถ้าเราตั้งหลักไม่ดีเนาะมันอาจจะเอียงลงมาได้นี่แหละเราให้มองหลังก่อนอ่ะมือยังกำอยู่ที่เบรกมือยังกำอยู่ที่เบรก อ่ะมองหลังครับให้เคลียร์เลยปลอดภัยก้าวขึ้น จะขึ้นวาดขาด้านหลังหรือจะขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับจะวาดขาด้านหลังขึ้นมาหรือจะต้องใช้อาศัยส่วนเว้าให้มันเป็นประโยชน์ก็ได้โดยเฉพาะผู้หญิงเวลาใส่กระโปรงเนาะสั้นๆขึ้นตรงนี้สะดวกกว่าผมชอบขึ้นตรงนี้ เพราะเวลาก้าวขานี่ตะคริวขึ้นบางทีรวมไปถึงว่าเป้าเป้า <laughs> แควกก็มีนะครับอ่ะทีนี้ขึ้นรถไปเสร็จที่เบอร์หนึ่งขาขวาอยู่บนรถ ทำไมขาขวาอยู่บนรถใครให้คำตอบได้บ้าง นึกภาพ อันนี้เป็นรถ automatic เนาะเบรกมันอยู่ที่มือทั้งหน้าและหลัง แต่ถ้าเป็นรถครอบครัวรถสปอร์ต ขาขวามันคือตำแหน่งอะไร
เบรกหลัง
เบรกหลัง เบรกหลังนั่นเองนะครับคืออยากให้ ปฏิบัติให้มันถูกต้องเลยมันจะเป็นท่าที่สำหรับขี่รถทุกประเภท เวลาเรากลับไปขี่รถสปอร์ตรถที่มันมีเกียร์ที่ น่าจะนอนนะวันนี้ไม่น่ามาสอน <laughs> ถอนหายใจหนึ่งทีมันเป็นการตรวจเช็คว่าไหล่เราอยู่ในตำแหน่งที่มันผ่อนคลายสบายๆอันนี้เรื่องจริงนะเดี๋ยวทุกท่านเวลาขี่รถนะเช็คตัวเองเฮ้ยเนี่ยมันจะตำแหน่งมันจะสบายที่สุดของเราต่อเนื่องจากไหล่จุดที่3คือแขน ถ้าไหล่มันเกร็งอะไรตั้ง แขนมันจะเกร็งอัตโนมัติแต่ถ้าไหล่มันผ่อนคลาย แขนมันก็จะผ่อนคลาย นะครับวิธีตรวจเช็คแขนผ่อนคลาย เราต้องเป็นไก่ มันต้องขยับได้ ให้ตัวได้แบบเนี้ย มันจะตีปีกได้แบบเนี้ย เนี่ยเราจะผ่อนคลายเราจะไม่ได้เกร็งกับการจับแฮนด์การควบคุมรถด้านบนมันจะผ่อนคลายมากๆเลยนะ ไหล่แขนนะครับต่อเนื่องกันจุดที่4คือมือ นะครับตะกี้ครูโต้งนะขี่แบบวินเนาะนิ้วโป้งนะอยู่ด้านบนเลย อย่างเงี้ย นะฮะ ความน่ากลัวของมันคืออะไร เวลาเราขี่เจอหลุมเจอบ่อมือหลุดเลยนะครับอันนี้แค่รถเล็กๆทั่วๆไป แต่ถ้าเป็นบิ๊กไบค์ แรงบิดมันเยอะมือนี่หลุดกระชากเลยนะครับเราเร่งไปเงี้ยมือมันหลุดเลยมันดึง รถพุ่งมือขวานี้ไม่ได้พลิกเลย
ครับเพื่อนๆก็
ครับ
สำหรับ
การนับว่า
การอบรมขับขี่นะครับในช่วงเช้าพวกปุ้มก็
บอกว่าตัวเราเองพร้อมแล้ว นะครับ อ่ะ
ได้อบรมนะครับ
ต่อเลยครับ
ทางด้าน บนห้องอบรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ลงมาทำการ
ฝากนิดนึง
ขับขี่ในภาคสนามกันนะครับ
เว้นระยะห่างระหว่างคันไว้ด้วยนะ
ก็ตอนนี้ทางอาจารย์นะครับก็ปล่อยให้พวกปุ้มเข้าแทร็กนะครับ
เว้นระยะห่างระหว่างคันไว้ด้วยนะ
เพื่อที่จะ เป็นการวอร์มรถนะครับแล้วก็ดูเส้นทางในสนามนะครับในช่วงภาคเช้านะครับตอนนี้ก็ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะพักเที่ยงแล้วฮะก็ เป็นช่วงอบรมในภาคเช้านะฮะที่ว่าให้เรา ทราบก่อนว่าในสนามเนี่ยมันในแทร็กเนี่ยครับมันมีเส้นทางยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ทำการขับขี่นะครับเพื่อวอร์มเปิดหน้ายางของแต่ละคนนะครับแล้วก็ขี่ตามอาจารย์นะครับเพื่อจะดูเส้นทางนะครับในการขับขี่นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวปุ้มก็จะขอสรุปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไปในตัว ในช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับก็ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าการอบรมครั้งนี้นะครับก่อนและหลังขับขี่นะครับได้ประโยชน์มากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับอยากให้ลองมานะครับอบรมขับขี่ปลอดภัยแบบนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะครับเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรานะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทางที่ใช้รถอยู่บนท้องถนนมากเลยนะครับแล้วก็ save ตัวเองได้เยอะเลยแล้วก็ข้อสำคัญเลยนะครับทำให้เรารู้จักตัวเองนะครับในยามขับขี่มากขึ้นแล้วก็ ทำให้เรารู้จักและเข้าใจรถมากขึ้นนะครับในการใช้นะฮะบนท้องถนนนะครับซึ่งมันเป็นผลดีนะครับทั้งต่อตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางนะครับ ก่อนหน้านี้เราไม่ทราบเลยนะครับว่าที่เราใช้รถอยู่ทุกวันนี้เราขี่ทุกวันนี้ อาจารย์เขาบอกมาว่าเราแค่ ขี่ได้นะครับแต่ขี่เป็นกับขี่ได้นะครับความหมายมันต่างกันนะครับพอเรามาอบรมปุ๊บทำให้เราเข้าใจความหมายของคำว่าขี่เป็นนะครับ เพราะว่าเราได้เข้าใจถนน1นะครับ2เราได้เข้าใจตัวเราเองเวลาเราขับขี่ก่อนหน้านี้เราขับขี่ยังไงนะครับพอหลังจากอบรมไปแล้วนะครับทำให้เราเข้าใจทั้งตัวเราและรถมากขึ้นนะครับในการที่จะใช้รถนะครับ ก็ดีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ปุ้มบอกตรงๆนะปุ้มไม่กล้าเข้าโค้งเลยเข้าโค้งไม่เป็นเลยดีกว่า lean in lean out line in line out เนี่ยเป็นยังไงไม่รู้เลยนะครับพอได้มาอบรมปุ๊บทำให้เรารู้สึกว่า เราเข้าใจที่จะ ใช้รถมากขึ้นนะครับแล้วเวลาเข้าโค้งเราเข้าโค้งได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็การใช้เบรก นะครับการตรวจเช็ครถนะครับ การดูท่านั่งในการขับขี่นะครับทุกอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นปุ้มบอกได้เลยครับครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้มาอบรมนะครับเป็นประโยชน์มากๆเลยครับก็ท้ายนี้นะครับถ้า คลิปนี้นะครับออกไปนะครับแล้วก็มันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับปุ้มก็ดีใจนะครับแล้วก็อยากให้ลองดูนะครับถ้าเกิดมันมีกลุ่มไหนหรือพื้นที่ไหนนะครับที่เขาเปิดให้ไปอบรมในขับขี่แบบนี้นะครับอยากให้ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองดูนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้ามันเป็นประโยชน์ยังไงก็ ฝากนะครับ เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของปุ้มด้วยนะครับก็ยังไงก็ เราก็ไปดู จนจบนะครับว่าที่ปุ้มทำไปทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับถ้าเกิดถ่ายให้ดูทั้งหมดเลยมันจะยาวมากนะครับก็ดูเท่าที่ปุ้มลงให้ก่อนแล้วกันครับขนาดนี้ก็ยังเกือบ ครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ
ในการหย่อนลงเนี่ยนะฮะให้ไม่แนบลำตัวพอแนบลำตัวปุ๊บจะดันตัวผู้หญิงออก นะครับแล้วก็เลี้ยวยากด้วยหย่อนลงปุ๊บข้างออก นะครับให้แนวแขนของเราเนี่ยเสมอแนวแฮนด์ นะฮะแนวแขนของเราเนี่ยนะให้มันเสมอปลายแฮนด์ มือในการจับแฮนด์ นะฮะมือในการจับแฮนด์ สมมติแฮนด์ตรงเราจะจับประมาณนี้ นะครับจับตรงแบบนี้ เอียงออกประมาณนี้ การหมุนได้ถือว่าการ นะครับ แต่พอเวลาเลี้ยว ตัวเรา นะฮะกับแนวแฮนด์มันเริ่มเปลี่ยนแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแขนด้านนอก แขนแบบนี้ จะให้กับแขนตรงเหมือนเดิม นะครับ บอกนะครับว่าข้างนอกว่าอันนี้ไม่ได้ละ งานกับนิ้วก้อยจะต้องแบบนี้ 3 นิ้วนี้ให้กระชับ นะครับให้กระชับมือถือว่าลักษณะได้เห็นไหมฮะแขนด้านนี้ชี้มาทางนี้แขนด้านนี้จะต้องชี้มาทางนี้ ให้เป็นลักษณะแนวแฮนด์ เนี่ยแขนมา ด้านนี้ จับเฉียงมากกว่าเดิม นะครับถ้าเราจับตรง จะเป็นแบบนี้ นะครับจะเป็นแบบนี้ หลังมือ กับแขนจะต้องอยู่ในแนวเดียวกัน
ดีเลย
นะครับไม่สอดข้อมือลงแบบนี้ หรือไม่หุบข้อมือขึ้นแบบนี้ นะครับหลังมือกับแขนจะต้องอยู่ในแนวเดียวกัน ในการจับแฮนด์ผมจะบอกว่าถ้าใครเกรงอ่ะมันไม่ได้ นะครับลักษณะท่าทางแบบนี้ถ้าใครเกรงมันไม่ได้นะครับมันถึงต้องเป็นแบบหย่อนผ่อนคลาย นะครับแขนด้านนอกเหยียดตรงแขนด้านในหย่อนลงเล็กน้อยสายตาในการมอง ทางตรงด้านหน้าของเรา180องศา แบ่งครึ่งก็คือ90ใช่ไหมฮะ ในขณะที่เราเลี้ยวซ้ายสายตาของเราเนี่ยนะฮะจะต้องหันไปตามใบหน้าในการหันหน้าตรงนี้เนี่ยจะต้อง 45 องศาไม่เกิน นะฮะจากศูนย์เนี่ยถึง 45 องศาในการมองเนี่ยถ้าใครมองตั้งแต่ 45 ถึง 90 ถือว่ามองน้อย ผมจะแนะนำอีกทีว่าทำไมถึงต้องหันมอง นะครับ มองน้อยกว่า 45 องศาได้ยิ่งดี เลี้ยวขวาเช่นกันนะครับตั้งแต่ 90 ถึง 180 เนี่ยนะฮะสายตาของเราจะต้องอยู่ที่ประมาณ 135 องศา นะครับสายตาของเราจะต้องอยู่ที่ประมาณ 135 องศา หรือ
แต่วันนี้เนี่ย4:30เลยมาครึ่งชั่วโมง เห็นว่าอยากให้ทุกท่านได้ฝึกกันเยอะๆนะครับ อ่ะผมมีของที่ระลึกมอบให้นะครับ เป็นประกาศนียบัตรนะครับ ว่าทุกท่านผ่านหลักสูตรของ Basic Course นะครับ ก็ มันจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเราไม่ได้ทักษะดีๆ ที่ถูกต้องวันนี้กลับไปนะครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยได้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณในความตั้งใจนะครับ เห็นวันนี้นะครับ ทุกท่านตั้งใจตั้งแต่เช้าเลยนะครับอ่ะท่านแรกครับ คุณสลานนท์ครับ คุณสลานนท์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นั่งอยู่โต๊ะก็ได้ครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปหานะครับคุณ สุวัฒน์ครับคุณสุวัฒน์นะครับครับ นะครับคุณวินัยครับคุณวินัย ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณชวาน ขับขี่ไม่ปลอดภัย <laughs> คุณวราพร หนึ่งเดียวของเรานะครับ คุณธนาคารครับคุณธนาคาร
รวยอะชื่อนี้
คุณศิลพรชัย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณสิทธินัท ครับ คุณพิทักษ์ ขอบคุณครับ คุณชัชวาล และท่านสุดท้ายคุณหานณรงค์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับย้ำนะครับเรื่องของ เทคนิคการขับขี่ที่มันถูกต้องนะครับโดยเฉพาะ ขึ้นลงรถนะครับหลังจากนี้ทำให้มันถูกเลยแล้วก็เดี๋ยวก่อนแยกย้ายกัน ทุกครั้งนะครับอย่าลืมเมื่อเช้าเราขี่กันมากระย่องกระแย่งเนาะ แต่ตอนเย็นเนี่ยทุกท่านจะขี่กันคล่องผิวมากเห็นไหมฮะเลี้ยวกันนี่ ตรงบังลมนะตรงแฟริ่งนะขูดพื้นกันหลายท่าน แต่ขากลับนะครับขากลับพื้นสนามกับถนนไม่เหมือนกันนะ พื้นสนามกับถนนข้างนอกไม่เหมือนกันนะครับย้ำนะครับอย่าติดลม เพลินเดี๋ยวอันตราย นะครับ ตอนนี้เราได้ทักษะดีๆที่มันถูกต้องไปแล้วย้ำเสมอนะครับเรื่องของทักษะใช้ให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็เรื่องของความเร็วเนอะตั้งแต่เช้าที่ผมแจ้งไป นะครับ โอเคนะครับวันนี้ทุกท่านต้องก่อนจากกันมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ขอมาอีกเที่ยวหน้าครับ
ได้เลยครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับนะครับมาฝึกบ่อยๆนะครับบ่อยๆเนี่ยขี่เห็นครูฝึกตอนที่เขาขี่สาธิตสามารถทำได้เหมือนกันนะครับมันเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์มันเป็นทักษะครับทักษะมันคือการฝึกฝนทำซ้ำๆและเราจะคล่อง นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับสิ้นสุดการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมในนามศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้ากรุงเทพนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คลิปหักหมดอ่ะ <laughs> ตายขอบคุณมากนะครับ ครับ เดี๋ยวไว้ไปเที่ยวด้วยกันพี่ เป็นไงครับอบรมไปก่อนหลัง <laughs> สนุกใช่ไหมครับ ได้ความรู้เลยเนาะ ครับแล้วก็เป็นไงรถ <laughs> ขี่คล่องขึ้นไหมครับคล่องขึ้นไหม คล่องขึ้นเนาะ โอ้แต่รถ เป็นไงมั้งครับเจ้านี้บ้านนี้ สนุกนะครับ น้องแมนไม่ลงนะให้แฟนลงนะ <laughs>
รอบหน้าลง
โอเค
ดันพี่
มันเห็นผลนะก่อนมาอบรมกับหลังมาอบรมนี่ คนละเรื่องเลยนี่กลับบ้านไปนี่เขาขี่แทนแล้วเนี่ย <laughs>
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ ไงพี่เอ ได้เรื่องไหม
นึกว่าเป็นนักแข่ง
อ๋อ
นึกว่าแบบว่าอบรมหลักสูตรนักแข่งเลยเนี่ย
<laughs> ขี่โอ้โหพิ้วเลยผมตามไม่ทันเลยเมื่อกี้ นี่ผมโดนพี่เขากดดันตลอดทางเลย
ผมบ้าโค้ง
<laughs> โอ้ยมาแต่ละคนเก่งๆงั้นเลย นี่ครับต้องขอบคุณแอดมินแบงค์นะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่บอกให้ดูยางครับขอบยางแต่ละคัน
ครับ ครับ
หมดขอบหมดขอบ
เล่นกันหมดขอบ
ถ้าของแอดมินแบงค์
ถ้าไม่มีขาตั้งนี่คือ
ของแอดมินแบงค์ดูขาตั้ง
หมดขอบแน่นอน
โอ้ยเรียบร้อย
ส่วนคันนู้นต้องดูชุดสี
นี่คันนี้ก็โดนนี่คันนี้ก็โดน นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูผลงานเนี่ย โอ้ย ตอนนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มานะครับอบรมกันด้วย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างครับก่อนหลัง ต่างกันเยอะ
ก่อนมาขับขี่ปลอดภัยพี่
<laughs> ครับ
แต่ขากลับน่าจะขับขี่ไม่ปลอดภัยแล้วก็คัน
พี่ก็ว่ากันแหละดูแต่ละคน
ออกไปนี่เจอโค้งนี่ไม่มีผ่อนแล้วอ่ะ
<laughs> อย่าลืมนะแท็กสนามไม่เหมือนกันนะ
เออเข้ายูเทิร์นนี่ยังไงนะตาไปก่อนใช่ไหม
โอ้ยตานี่ออกนู่นก่อนเลยรถซ้ายไม่มองแล้ว
<laughs>
รถมาไม่มอง
อาจารย์บอกว่าตาให้มองไปข้างหน้า เราจะไม่เหลียวซ้ายไปมองรถหลัง ไม่ได้เลย
ยูเทิร์นไปก่อนเลยตา
โอ้ยอีกทีพี่ไปเห็นนู่นน่ะรออยู่ที่ปั๊มแล้วอ่ะ โอเคขอบคุณทุกคนมากครับ ครับเที่ยวหน้าถ้ามีทริปนะครับอย่าลืมไปด้วยกันนะเดี๋ยวพี่จะบอกให้แบงค์ลงเฟซไว้นะครับขอบคุณทุกคน ครับ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันในเฟซเนาะว่ามีไปไหนเนาะ